ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับเพื่อนรักนักการเกษตรครับวันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนนะครับและ brand ambassador หญิงทิติการมาติดตามผลการทำงานของสามเกลอเวอร์แพนนวัตกรรมใหม่หรือว่าสูตรใหม่นั่นเองนะครับซึ่งประกอบไปด้วยนะครับเวอร์แพนนะครับอะมิโนเวอร์แพนไคโตซานสูตรโอลิโกแซคคาไรด์ใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจและสารเพิ่มประสิทธิภาพทางดินตราหญิงเกษตรวันนี้ครับเราอยู่กันที่หมู่หนึ่งครับบ้านท่าโสมตำบลท่าโสมอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดที่นี่ครับสวนทุเรียนของพี่สักขีสโมสรท่านเคยภูมิใจกับสามเกลอเวอร์แพนสูตรใหม่ไปเรียบร้อยแล้วเมื่อครั้งก่อนวันนี้มาติดตามครับเธอบอกว่าช่วงนั้นที่มาถ่ายทำกันนะช่วงทำใบทำดอกโอ้โหตื่นตาตื่นใจเหลือเกินกับใบกับดอกที่เรียกกันว่าเต็มต้นและก็เต็มใจสำหรับดอกที่เธอเห็นวันนี้ครับเธอก็บอกว่าโอ้โห มันสุขใจจริงๆอาจารย์มาดูสิน้องหญิงมาดูเถอะแม้แต่สวนหนึ่งร้อยสามสิบต้นทุเรียนอายุเก้าปีที่เธอเริ่มได้มรดกมายังมีอีกสวนหนึ่งเธอบอกว่าห้าร้อยยี่สิบต้นสำหรับทุเรียนอายุเจ็ดปีนะครับหมอนทองและมีอีกห้าสิบกว่าต้นครับที่เรียกกันว่าทุเรียนพันกระดุมเธอบอกว่าโอ้โหผลผลิตดูแล้วชื่นใจชื่นใจชื่นใจจริงๆเธอเน้นถึงสามครั้งด้วยกันเป็นอย่างไรครับมาติดตามกับเจ้าของสวนพี่สักขีสโมสรและนะครับ brand ambassador ณโอกาสนี้เลยครับสวัสดีทั้งสองท่านครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ช่วยเน้นย้ำชื่อของเราอีกสักครั้งเถอะครับ
สักขีสโมสรนะคะ หรือเรียกพี่ขีก็ได้ค่ะ
ครับผมเจ้าของสวนแห่งนี้
เจ้าของสวนแห่งนี้ค่ะ
ครับอีกท่านหนึ่งครับ
สวัสดีค่ะ หญิงทิติการค่ะ ในนามของ Brand Ambassador นะคะ ของบริษัท World Class Innovation ค่ะ เมื่อคลิปที่แล้วนะคะ คราวที่แล้วเนี่ย มิสเตอร์เกษตรได้มาดูสวนของพี่สักขีนะคะ บอกว่าเมื่อเมื่อก่อนเนี่ยนะคะ เป็นทำนากุ้ง
ค่ะ
นะคะทำบ่อกุ้ง แต่ ในสวนทุเรียนเนี่ยนะคะ ก็คือได้เป็น
มรดกค่ะ
มรดกมา เพิ่งมาเริ่มทำและทราบมาว่าพี่สักขีนะคะ เป็นคนที่ไม่ชอบใช้สารเคมีนะคะ เพราะฉะนั้นนายหญิงก็เลยอยากที่จะมาถามพี่ขีตรงนี้เลยนะคะ เจ้าของสวนโดยตรงเลยว่า ชื่นชอบอะไรในคู่มหัศจรรย์ของเราค่ะ
อ๋อ ก็คู่หูนะคะ ก็คือใช้ง่าย แล้วก็ราคาไม่แพง เราก็ใช้เนี่ย อย่างละซองคือไคโตซานหนึ่งซอง กับอะมิโนหนึ่งซองเนี่ย ผสมกับยาลายาฆ่าแมลงอย่างเงี้ยก็พ่นได้เลยค่ะ
ค่ะ อืม
หนึ่ง หนึ่งพันลิตร ก็สบายๆค่ะ
ครับผมพี่ขีครับด้วยความสบายของเราเนื่องจากว่าพี่ขีเนี่ยตอนนั้นที่เรามาสัมภาษณ์กันถูกไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
บอกว่าครั้งแรกเลยที่เข้ามารับมรดกแล้วก็มาเจอทุเรียนตอนหกปีแล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์มาจนถึงอายุเก้าปี
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
มาเจอสูตรใหม่เข้าไปตอนนั้นเราใช้มาแล้วประมาณกับ ห้าหก เดือนถูกไหมครับ
ถูกต้องค่ะ
จนวันนี้เป็นผลผลิตแล้ว
ค่ะ
แล้วเราก็ใช้กับสวนทุเรียนตรงนี้พาผมมายืนที่ใหม่ตรงนี้ยังไงครับมีทุเรียนยังไงครับบอกผมที่นี่เถอะ
ค่ะ ก็มีหมอนทองเหมือนกันเนี่ย
หมอนทองเหมือนกัน
ค่ะ
อายุกี่ปีครับตรงนี้
อ่า ตรงนี้เจ็ดปีค่ะ
เจ็ดปี
ค่ะ
จำนวนกี่ต้นครับ
ห้าร้อยยี่สิบต้นค่ะ
ห้าร้อยยี่สิบต้นข้างหลังนี่เป็นพันธุ์อะไรครับ
เป็น เป็นพันกระดุมมามีห้าสิบต้นค่ะอายุเท่ากันค่ะเจ็ดปีค่ะ
ห้าสิบต้น เจ็ดปี
ค่ะ
ตรงนู้นเก้าปีที่เราครั้งแรกนั้นถูกไหมครับ
ค่ะ
วันนี้มายืนที่เจ็ดปีนะครับโดยทุเรียนหมอนทอง
ค่ะ ค่ะ
และอีกเจ็ดปีพันกระดุม
ค่ะ
เราใช้
เหมือนกันเลยค่ะ
สูตรใหม่
สูตรเดียวกัน สูตรใหม่สูตรเดียวกันเลย
สูตรเดียวกันตรงนี้ก็ใช้เท่ากับตรงนู้น
ใช่ค่ะ
พี่ขีครับเล่าหลังจากวันนั้นผมไปแล้วพี่ขีทำอย่างไร กับต้นทุเรียนของพี่ขีตอนที่มันมีดอกแล้วครับ
ก็ก็พ่นปอดตามปกติเลยนะคะพ่นเท่าเดิมค่ะเนี่ยหนึ่งซองอย่างละซองเนี่ยค่ะต่อน้ำหนึ่งพันลิตรแล้วเราก็มันมันมันมีแบบว่าอยู่ช่วงหนึ่งที่ว่าเขาแตกใบอ่อนเยอะเลยแตกใบอ่อนช่วงที่เป็นเป็นลูกเท่ากระป๋องนมอะค่ะแต่มันก็ไม่ร่วงอะมันไม่ร่วงเลยนะอาจารย์หนูต้องมาแต่งออก
อ๋อเหรอครับ
ค่ะ
ก็หมายความว่าเกษตรกรทั่วไปเนี่ยห่วงแล้วก็กลัวเรื่องการที่เขาเรียกว่ารัดใบอ่อนถูกไหมครับ
ค่ะ
รัดใบอ่อนระหว่างที่มีผลถูกไหมครับ
ค่ะค่ะ
พอเขาเติมผลขึ้นมาแล้วปรากฏว่าผลมันจะร่วงถ้ารัดใบอ่อนขึ้นมา
ค่ะ
เหตุผลนั้นพี่ขีได้ไปศึกษาแล้วมันเกิดจากอะไรครับ
ก็พี่ขีพูดว่าง่ายๆว่าเป็นมือใหม่ก็ไม่ค่อยเข้าใจเรื่องนี้แหละแต่ว่ารู้ว่าใช้คู่หูแล้วมันไม่ร่วงอะค่ะเพราะสวนค่อนข้างเคียงเขาร่วงกันนะคะก็อาจจะแบบในความรู้สึกพี่ขีนะคิดว่ามันแตกใบอ่อนหมายความว่ามันต้องเอาอาหารไปสร้างใบอ่อนให้แก่ไงมันก็เลยมันก็เลยเหมือนลูกข้างในมันก็จะร่วงอาหารไปไม่ถึงอะค่ะ
อ๋อเนื่องจากว่าด้วยความสัมผัสแล้วเข้าใจว่าที่คนที่เขาล่วงทั้งหลายคืออาหารไม่พอ
อืม ค่ะ ค่ะ
และเราก็เนื่องจากมือใหม่
ค่ะ
ก็เชื่อว่าถ้าเติมต่อเรื่อยๆ
ค่ะ
มันก็มีอาหารครบมันก็ไม่ร่วง
ค่ะแต่แต่แต่ว่าลืมไปว่าตอนช่วงรัดใบอ่อนเนี่ยพี่ขีจะใช้ไคโตซานนะแค่ครึ่งซองแล้วใช้อะมิโนอ่ะสองครึ่งค่ะ
อันนี้เป็นเทคนิคของพี่ขี
พ่นพ่น เทคนิคพี่ขีก็พ่นสองครั้งไงแล้วก็ใบก็จะแก่มากค่ะ
ซองครึ่งกับครึ่งซองนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นสูตรของพี่ขีเอง
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
แล้วพี่ขีก็บอกว่าโอ๊ยมันดีอะ
ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยเราภูมิใจไหมครับว่าสิ่งที่เราเห็นก็คือไม่ร่วงแล้วมันการติดผลเนี่ยมันติดมากน้อยขนาดไหนครับ
มันก็ติดแทบทุกลูกแล้วมันแบบแบบมันน้อยมากน้อยต้นมากที่จะร่วงแบบลูกสองลูกอะไรเงี้ยน้อยต้นค่ะเราต้องมาแต่งออกอะฮะ
ไอ้ในหนึ่งร้อยสามสิบต้นอายุเก้าปีนั่นน่ะ
ก็เหมือนกันค่ะ
อันนั้นน่ะเราติดดอกตอนนั้นมาติดกับทุกต้นเลยใช่ไหม
ถูกต้องค่ะ
ผลผลิตทุกต้นเลย
ค่ะ
ห้าร้อยยี่สิบต้นนี่แหละครับอายุเจ็ดปีนี่แหละ
ค่ะเหมือนกันค่ะ
นะครับ
ค่ะ
โอ้โหกระดุมห้าสิบต้นเจ็ดปีแล้วครับ
ค่ะก็ติดเหมือนกัน
ติดเหมือนกันก็ถือว่าปีนี้พี่ขีมีความชื่นใจตรงนี้เลย
ก็รู้สึกภูมิใจในตัวเอง
เพราะอะไรครับถึงความภูมิใจในตัวเอง
มันเหมือนว่าปีนี้เหมือนว่าเราเริ่มรู้รู้จักต้นไม้รู้จักต้นทุเรียนอะไรเงี้ยเรารู้ถึงความต้องการของมันอะไรเงี้ยแล้วเราก็ใช้คู่หูเนี่ยมันก็สร้างความเชื่อมั่นให้เราว่าเออด้วยวิธีวิธีแบบนี้แหละคือมันทำให้เราได้ผลคือเราเราเปรียบเทียบผลเนี่ยแต่ตอนที่ว่าเขาไม่ร่วงอาจารย์ที่มันแตกใบอ่อนแตกทั้งสวนเลยแล้วก็แตกยาวยาวเป็นข้อศอกเลยอาจารย์
อ๋อเหรอครับ
ค่ะ
มันไหลมาอย่างนั้นเลยนะ
ใช่เพราะว่าช่วงก่อนมันมีช่วงที่เพี้ยกินเราฉีดไม่ทันนะมันก็เลยยาวอะ
ก็นี่ถือว่าความสำเร็จถูกไหมครับ
ค่ะ
จากผู้ที่เรียกว่าเข้ามาดูแลสวน
ค่ะ
มือใหม่ตอนนั้นเมื่อสามปีที่แล้ว
ค่ะ
ปัจจุบันนี้ถือว่าเป็นคนระดับที่เรียกว่ากูรูก็ว่าได้ถึงขั้นที่หานะครับผลิตภัณฑ์แล้วรู้ว่าตรงเนี้ยต้องเปิดเติมตรงนี้ต้องลด
ค่ะ
ตามที่เรียกว่าเรามีความรู้สึกเป็นสัญชาตญาณของนักการเกษตรที่เรียกว่ามือระดับกูรูแล้วก็ได้ เอาละครับถ้าหนึ่งร้อยเก้าสิบต้นเนี่ย ผลของมัน ออกมาแล้วรูปทรงลักษณะผิวพรรณภูเป็นอย่างไรอธิบายให้พี่น้องด้วยครับ
อ๋ออยากจะบอกนะคะว่าหลังจากเราใช้คู่หูโดยเฉพาะพี่เชื่อมั่นว่าไคโตซานตัวนี้มันใช้พอใช้ไปแล้วว่าลูกของเราอ่ะไม่มีคราบที่ตอนนี้ก็กลัวเรื่องคราบขาวกันอ่ะแล้วก็ผิวพรรณก็สวยเขียวดีหนามจีบหนามเรียกหนามหยีค่ะแล้วก็ลูกก็เบ่งดีค่ะอาจารย์
คำว่าเบ่งนี่คือภูมันจะออกมาชัด
ค่ะถูกต้องค่ะค่ะ
ถูกไหมครับภูชัดหนามเบ่งนะครับ
เหมือนเหมือน เอ บี ซี อะไรเงี้ยอาจารย์ค่ะ
เออแล้วก็มีครบทั้งสามเกรดเลย
ในลูกเดียวอ่ะมันก็แบบมี A B A B C ทุเรียนเขาจะคัดเป็นเกรดอาจารย์เวลาเราขายอ่ะ
อ๋อ อ๋อ
เออค่ะ
แล้วตัวเจ็ดปีล่ะครับเจ็ดปีนี้เพิ่งให้ผลครั้งแรกหรือว่าครั้งที่สองแล้วครับ
เนี่ยมันเป็นปีที่สองค่ะอาจารย์
เป็นปีที่สองนะครับ
ค่ะ
ไอ้ตัวเจ็ดปีที่ห้าร้อยยี่สิบต้นเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างครับเล่าให้ผมฟังนิดนึงเถอะ
เหมือนกันนะอาจารย์ไม่แตกต่างไว้ว่าไม่ไม่แตกต่างเรื่องอายุอ่ะมันจะผลผลิตมันก็เหมือนกันเลยค่ะรูปทรงมันก็เหมือนกันค่ะ
อันนี้เรามั่นใจว่ามันรูปทรงมันเหมือนกันเลย
เหมือนกันค่ะ
กับไอ้ต้นเก้าปี
ค่ะ
เจ็ดปี
ค่ะ
เท่าเทียมกัน
ค่ะ
เก้าปีนั้นเราไว้กี่ผลต่อต้น
ก็มันก็ประมาณสักแปดสิบผลต่อต้น
อืม
เก้าปีแปดสิบผลต่อต้น
ค่ะ
ไอ้เจ็ดปีนี่แหละครับ
ก็ไว้เท่าๆกัน
เท่าเท่ากันเลยถือว่า
ไม่เป็นไรมันก็จะมีมากบ้างมากบ้างน้อยบ้างอะไรอย่างเงี้ยถั่วเฉลี่ยค่ะอาจารย์
ก็ถือว่าเป็นสายแบก
ค่ะสายแบก
คือคิดว่าฉันบำรุงเต็มที่
ค่ะ
กระดุมห้าสิบต้นเนี่ยเป็นยังไงบ้างเจ็ดปีเหมือนกัน
ค่ะ
ใช้ยังไงครับ
ใช้เหมือนกันเลยอาจารย์ไม่แตกต่างเลยค่ะ
อ๋อทุกสายพันธุ์ก็ใช้แบบเดียวกัน
ใช้สูตรเดียวกันหมดเลยค่ะ
ใช้สูตรเดียวกัน
ค่ะเพราะว่าผสมยาครั้งเดียวอ่ะใช้ทั้งแปลงใหญ่เลย
อ๋อเหรอครับ
ค่ะ
ก็ทุกอย่างอันนี้ก็ใช้เหมือนกันหมดเลยสูตรเหมือนกันเลย
ค่ะ
ถ้าในเรื่องของต้นทุนเนี่ยหญิงขออนุญาตไม่ถามดีกว่า แต่ว่าอยากจะถามพี่นิดนึงว่าทำไมถึงมั่นใจกับคู่หูมหัศจรรย์ของเราขนาดนี้
เพราะว่าพี่หนิวค่ะพี่หนิวเป็นเพื่อนเนี่ยแล้วพี่หนิว
ค่ะ ค่ะ
พี่อ่ะเหมือนได้มรดกมาเท้าความนิดนึงคือพี่ไม่เป็นเลยไง
ค่ะ อืม
พี่หนิวเขาก็เข้ามาแล้วเขาก็มาเทรนเรามาสอนเรา
ค่ะ
เออเขาก็ใช้ตัวนี้แล้วเขาก็ได้ผลเขาไปดูสวนแล้วก็ได้ผล
อืม
เราก็เชื่อมั่นในตัวเขาอะ
อา
เพราะว่าเขาใช้มาเขาปลูกทุเรียนมาประมาณสามสิบปีแล้วไง เออแต่เราอะไม่เป็นเลย
อืม ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะ
ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยผู้มีประสบการณ์นะคะ ก็สามารถที่จะแนะนำพี่ขีได้เป็นอย่างดีเลยแล้วก็เกิดความเชื่อมั่นตรงนี้ด้วย
ค่ะ ถูกต้องค่ะ ค่ะค่ะ
นะคะ
พี่ขีเอง
ค่ะ
กำลังจะกลายเป็นเหมือนพี่หนิว
อา
คือจะแนะนำบอกกล่าวส่งต่อความภาคภูมิใจนี้
ค่ะ
ในฐานะที่เรามีความภาคภูมิใจ ภูมิใจทั้งตัวเองที่ว่าเป็นมือใหม่และสามารถจัดการสวนดูแลสวนได้ขนาดนี้เห็นทุเรียนแล้วก็ชื่นใจ และอีกอันหนึ่งภูมิใจในผลิตภัณฑ์สามเกลออย่างไรช่วยบอกพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศด้วยนะครับ
พี่ก็อยากจะเรียนเชิญทุกคนมาใช้คู่หูเพนนะคะเพราะว่าคู่หูเนี่ยมันใช้ได้ตั้งแต่เตรียมต้นเลยค่ะตั้งแต่ดินจนถึงลำต้นใบดอกแล้วก็ผลผลิตแล้วก็ผลเลยค่ะมันมันตัวเดียวจบเลยค่ะ
โอ้โหตั้งแต่รากยันผลเลยนะครับส่วนน้องหญิงครับมีอะไร
ค่ะ ค่ะค่ะ
ค่ะ
เพิ่มเติมครับ
ก็เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะคะว่าตอนนี้เนี่ยผลิตภัณฑ์ของเรานะคะเขาเรียกว่าชื่อเสียงกำลังก้าวกระโดดเลยนะคะเพราะฉะนั้นค่ะก็ย่อมมีสินค้าลอกเลียนแบบนะคะหรือว่าปลอมแปลงมานะคะเพราะฉะนั้นค่ะอยากที่จะบอกกับทุกๆท่านนะคะว่าให้ระวังของลอกเลียนแบบหรือว่าของปลอมด้วยนะคะเพราะว่าของปลอมก็คือของปลอมใช้แล้วก็ไม่ได้ผลอาจจะทำให้เราเนี่ยสูญเสียในหลายๆอย่างด้วยนะคะถ้าอยากจะได้ของจริงของแท้นะคะต้องมีหญิงที่การการันตีหรือมาจากบริษัท World Class Innovation เท่านั้นค่ะ
นี่ครับท่านเกษตรกรครับพลังของความสุขพลังของความยั่งยืนจิตอันเป็นกุศลในการจะมอบต่อนะครับสิ่งดีๆโดยเฉพาะด้านอินทรีย์ที่ชาวสวนทั้งหลายครับกลัวนักกลัวหนาคือสุขภาพครับที่เสื่อมถอยลงไปจากการใช้เคมีนะครับเราก็หันมาใช้ผลิตภัณฑ์ที่ปราศจากเคมีนะครับแล้วไม่มีสารพิษเจือปนอย่างนี้ก็คือความยั่งยืนทั้งสุขภาพและก็ร่างกายของท่านมีความสุขกับการได้รับผลผลิตที่มีมูลค่ามหาศาลเพื่อให้ความสุขของท่านนั้นยั่งยืนไปสู่ลูกหลานเราทั้งสามครับในทุกโอกาสจะช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรแนะนำสิ่งดีๆเหล่านี้สู่พี่น้องเกษตรกรทั่วไทยเพื่อความยั่งยืนและความผาสุกของเกษตรกรไทยวันนี้เราทั้งสามขออนุญาตลาไปก่อนโอกาสหน้าเจอกันกับความสุขที่ยั่งยืนแบบนี้ครับวันนี้สวัสดีลาครับ
สวัสดีค่ะ